วันนี้ผมเอาเสือออกมา
กระทาหันตัวใหญ่ๆนะคะย่าง
เริ่มเป็นคนลพบุรีก็จะรู้ว่าผมวาดเสือแล้วก็ชอบวาดในหลวงไป
สมุนไพรหมักเอาไว้
รูปรูปหัวเสือนะ
เวลาย่างไฟแล้ว
ภาพสีไม้
นะคะมันหอม
ต้นแบบสีไม้ผม
นะคะย่างกันสดๆนะคะ
ขอให้หลวงพ่อรวยหลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ
อร่อยกันได้
งาน เกษตรงานอำเภอลพบุรี
มา
โอเคครับเสือออกมาแล้ววันนี้ อาจจะแก้แก้ไปอีก รู้ว่าจมูกขัดขัดนะจมูกเสือขัด เสือไม่สบายจมูกเลยขัด <laughs> งานเกษตรงานอำเภอลพบุรี คนเริ่มเดินกันแล้วอากาศเริ่มดี
เดินตามกลิ่นเดินตามเสียงกันมาเลยนะคะราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะหอมฉุยเลยเลยค่ะถึงเครื่องนะคะโดย
โอ โอเคครับ ลุยงานกันต่อดีกว่า
ไพรเครื่องเทศ
ปรับอารมณ์ไม่ถูกเช้าทำอย่างเย็นทำอย่าง
กระเทียม ขาดไม่ได้ นะคะ หมัก
ไอ้วันนี้ผมง่วงนอนเนี่ย จะวาดรัชกาลที่เก้าเหมือนไหมครับเนี่ย
นะคะ
วาดรัชกาลที่เก้ารูปหัวเสือ
นะคะเครื่องเทศนะสมุนไพรกระเทียมพริกไทย
ไม่ตาจะหลับ ขอบคุณงานเกษตรงานอำเภอที่ให้นั่งวาดครับ
นะคะราชานกกระทาหันเมืองสุ
สู้ตายครับรัชกาลที่เก้า
ได้
รูปหัวเสือเสือเสร็จไปแล้วเหลือรัชกาลที่เก้าครับสวัสดีครับ
ไทยแล้วก็ซอสที่เกรียมๆเนี่ย
งานเกษตรงานอำเภอ
รสชาติแล้วก็ได้กลิ่นได้ลิ้มลองนะคะ
ฝั่งโน้นมีถ่ายรูปองค์พระนารายณ์
เข้ากันดีเหลือเกินนะคะ
ฝั่งนี้
กระทาหันนะคะค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวมาลุยรายการที่เก้ากันต่อเลย
สูตรที่บอกไม่ได้
เด็กๆเดินกันเต็มเลย
นะคะ ค่ะใครไปทำก็ไม่เหมือน
โอเคครับ
เพราะนี่เป็นเจ้า
ก็มีเขาแต่ผมอยากให้ท่านขังกว่านี้ โอเคเสือโอเค
นำสูตรเนี้ย
เหลือรายการที่เก้าครับ
จิ้ม
โอเคครับสู้ตายครับ
นกกระทาหันเนี่ยโอ้โหย่างกันมาเกรียมๆเหลืองๆเลยนะ
จะเหมือนไหมเนี่ยโอ้ตัวเล็กยืนตรงนี้หน่อยครับยืนตรงนี้หน่อย ติดตัวแสบไปด้วยหน่อย โอ้ไม่ยืนกับเพื่อนเลยตัวเล็ก อ่ะไปเล่นกันก่อนเด็กๆมาเล่นด้วยทุกวันนะ จะเหมือนไหมเนี่ยรายการที่เก้าลูกหัวเสืออย่ามาดูกัน
มาลองทานนกกระทาหันเมืองสุโขทัย
สู้ขัดใจ ขอบคุณงานอำเภองานเกษตรครับ
เคยทาน
เดี๋ยวดูองค์รัชกาลที่เก้าลูกหัวเสือกัน
หมูหันมาแล้ววันนี้
ครับผม
ทาน
มีพระคุณแล้วผมอยากจะสะท้อนปรัชญาปรัชญากวี
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
เหมือนเรามีพลังอำนาจแล้วก็ต้องมีพระคุณด้วย ผมตั้งชื่อภาพนี้ว่า พระเดชพระคุณนะมีพระมีพระเดชแล้วก็ต้องมีพระคุณด้วยบารมีมันจะเกิดนะ ขอบพระคุณ
ใจของตน
งานอำเภองานงานเกษตรที่ให้วาดรูปครับขอให้หลวงหลวงปู่รวยหลวงพ่อรวยหลวงปู่ด้วยคุ้มครองครับ
จิ้มกับน้ำ
งานอำเภองานเกษตร
รับรองว่า
ด้านนู้นมีซุ้มถ่ายภาพแล้วโควิดกันด้วยครับ
ราชานกกระทาหันเเมืองสุโขทัยมา
หลวงปู่ทวด
ความอร่อยกันและ
หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับระวังโควิดด้วย เดี๋ยวมาดูรายการที่เก้ากันให้องค์รายการที่เก้าคุ้มครองครับ
หอม
นะครับองค์อยู่หัวเริ่มรูปหัวเสือแล้วครับ
หมักจนเข้าเนื้อเลย
เดี๋ยวจะปรับไปเรื่อยๆ
กระเทียม แน่ๆนะคะแล้วก็ย่างไฟร้อนๆ
เริ่มรูปหัวเสือได้หนึ่งนิ้วแล้วครับ
หอมฉุนเลยค่ะ เดินตามกลิ่นกันมาเลยนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นไง
ค่ะแวะกันมาความอร่อยรออยู่ตรงนี้
ขอให้องค์อยู่หัวหลวง
ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยมาแล้วจ้ะ
พ่อรวย หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ
ราคาไม่แพงอย่างที่คิดมา
ไอ สวัสดีครับคิดถึงว่าโอ้ไอ
ลิ้มลองกันแล้วจะติดใจรสชาตินี่หืม
น้องน้องศิลปะที่ราชภัฏ
หอมแน่นอน นะคะเพราะเขาหมักถึงสมุนไพรหมักถึงเครื่องเทศและหมักถึงกระเทียมพริกไทย
อ๋อ บายดีครับ อ๋อกินแล้วครับ
โดนไฟเนี่ยแหมยิ่งหอมค่ะ
เราจะซื้อของมาฝากอยู่นี่นะ
เดิน
โอเค
เอาบอกบอกว่าเนี่ย
ตามกลิ่นเดินตามเสียงมาเลยนะคะ
โอ้ไม่ได้กินกลัวเป็นหนี้อีกพี่นกกลัวเป็นหนี้อีก
ราชานกกระทาหันมาแล้วค่ะมาแล้วนะคะมาให้ท่านได้พิสูจน์ความ
ครับ ไอ้คิดถึงไงเดินทางกันปลอดภัยครับ
ความ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะ
โอ้ไม่เจอน้องนานนะ น้องศิลปะที่ราชภัฏอะ อาจารย์เก๋ ด็อกเตอร์จุด็อกเตอร์จุติรัตน์ ที่ลองลองลองที่ปรึกษาปอโทผมอาจารย์พวกเขา โอเคครับขอบคุณงานเกษตรงานอำเภอลพบุรีที่ให้ นั่งวาดครับเดี๋ยว มาลุยมาเก็บงานรายการที่เก้าลูกหัวเสือกันต่อขอให้รายการที่เก้าหลวงพ่อรวยหลวงปู่ด้วยคุ้มครองครับ
ว่าเธอเจ้าทิ้ง
ไงถ่ายรูปไปนะครับ ให้องค์รัชกาลที่เก้าคุ้มครองนะครับ
ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด
ไป เดี๋ยวจะดูท่าจะไปปรับหน้าท่านอีก
ตัวใหญ่ๆขายไม่แพงค่ะ
รู้สึกว่า flicker ตรงช่วงนี้จะเพี้ยนเพี้ยน <laughs> โอเคครับ โหถ้าเกิดไม่ส่องกล้องมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวลงไปปรับหน้าท่านอีก ขอให้องค์รัชกาลที่เก้าหลวงหลวงพ่อรวย หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับขอบคุณทุกคนที่ให้ตังมาครับ
อุ้ยเล่มมันสวยนะ
โทษครับ ไอ้
เชิญเลยนะคะเดินผ่านไปผ่านมาได้ยินได้ยินเสียงได้กลิ่น
องค์รัชกาลที่เก้าลูกหัวเสือแล้ว ลงไปปรับหน้าขอบคุณงานเกษตรงานอำเภอที่ให้วาดรูปครับ
เนี่ยนะคะหอมจนต้องแอบกลืนน้ำลายค่ะและยิ่งได้ทานแล้วจะติดใจค่ะราชานก
ยังไงถ่ายรูปไปบูชานะครับ
กันสดๆร้อนๆตรงนี้เลยเนื้อนุ่มนะคะถึงกระเทียมพริกไทยแล้วนะ
ลงไปปรับหน้าท่านก่อนนะ
หอมเกรียมกระเทียมพริกไทยเนื้อ
ง่วงนอน
รสชาติอร่อยตัวใหญ่ๆขายไม่แพงนกกระทาหันตัวโตๆรา
ขอให้พ่อรอเก้าคุ้มครองนะครับขอให้
มาแล้วจะมากันแล้วนะคะราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยตัวใหญ่ๆหมักด้วยเครื่องปรุงสมุนไพร
หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ ขอบคุณงานอำเภอในงานเกษตรงานอำเภอลพบุรีที่ให้วาดครับ
ถึงเครื่องใน หอมกรุ่น
ผมว่าผมจะจิบเบียร์สักขวดนะนะ
มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดๆนะคะ
วาดไปด้วย
สุดยอดจริงๆค่ะราคาก็ไม่ได้แพง
ครับผม ก็ สนุกไปกับรูปภาพอะ
เชิญมาพิสูจน์ความอร่อยค่ะนกกระทา
ถ่ายรูปไปได้ครับ เดี๋ยวคิดดูก่อนจะเจ็บดีไหม
ใจแน่ๆนกตัวใหญ่
ครับผม ก็ให้หลวงพ่อพ่อเราก้าคุ้มครองครับ
หมักด้วย
เดี๋ยวมาดูองค์ประกอบกัน
เทศสมุนไพรและได้เข้าถึงเนื้อใน
พระคุณพระเดช
นะคะเอามาย่างไฟ
ทำไมถ่ายรูปแล้วผมดู
มันหอมกลุ่นค่ะรับรองได้ว่า
ไม่ค่อยชอบรูปในรูปในโทรศัพท์เลย
ทั้งหอมทั้งมัน
แต่ชอบดูด้วยตาแล้วรู้สึกได้
อร่อย นกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะราคาไม่แพง
ได้อารมณ์ชอบเลย เนี่ยกล้องกับตามันต่างกันตรงเนี้ยผมเซ็ง
น้ำจิ้มสูตรเด็ดๆทานกับนกกระทาหันตัว
ขอบคุณงานเกษตรงานอำเภอลพบุรีครับ
เกรียมหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยและเครื่องเทศเทศสมุนไพรหมักกันจนถึงเนื้อในเลยค่ะเวลาย่างไฟแล้วหอมฉุยเลยนะมันหอมรสชาติอร่อยนะคะย่างกันสดๆตรงนี้เลยค่ะนะคะมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยมากันแล้วจ้ะ
โทษครับ เฮียสู้ตาย วันนี้ขอ เก็บงานแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาวาดต่อครับพระคุณพระเดชขอให้พ่อละเก้าคุ้มครองครับ ขอให้หลวงพ่อโลคุ้มครองครับขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ
เทียมเนี่ยนะ
ขอกลับไปพักไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยงาน <laughs> งานคุณงานพี่ชายต่อ งานคุณพ่อคุณแม่เขางานสี ขอบคุณงานอำเภองานเกษตรที่ให้วาดครับ คนยังอยู่กันเยอะเลย
สูตรที่บอกไม่ได้ค่ะนะคะ
พ่อค้าแม่ค้า
ใครไปทำก็ไม่เหมือนหรอกเพราะนี่เป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้า
พี่สาวไปแล้ว
ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยที่ได้นำสูตรเนี้ยนะคะพร้อมกับน้ำจิ้มเนี่ย
ร้านหมู โอเคครับขอบคุณงานอำเภองานเกษตรครับขอให้พ่อเราเก้าขอให้สิ่งคุ้มครองโอเคครับไปแล้วครับรถออกแล้ว
แล้วเครื่องสมุนไพร
โอเคครับ